ตัวละ 5 บาทนะคะ ก็จะได้กำไรรอบละ 150 นะคะกำไรรอบละ 150 เนาะทุนรอบละ 300 นะคะ เพราะว่าจะแทงตัวละ สวัสดีเพื่อนๆคอหวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับ NN นะคะ ในช่อง NN คนชอบหวยนะคะ วันนี้ก็มีสูตรปัก10บนง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ สูตรนี้ก็น่าจะยังไม่เคยทำนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ เพราะว่า NN ก็จะทำสูตรปักบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าสูตรปักเข้าดีหลุดยาก และก็สามารถสร้างกำไรได้จริงๆนะคะ โอเค NN ก็เขียนไว้นะคะ ตั้งแต่รอบที่ 48 ถึง 60 นะคะ NN ก็จะพยายามให้ได้เข้าถึง 10 รอบนะคะ จะได้เป็นกำไรวันละ 1,500 บาทต่อวันเนาะ เพราะว่า NN จะเน้นให้แทงตัวละ 5 บาทนะคะ ก็จะได้กำไรรอบละ 150 นะคะกำไรรอบละ 150 เนาะ ทุนรอบละ 300 นะคะ เพราะว่าจะแทงตัวละ 10 บาทนะคะ จะเป็นปัก 6 ตัว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะก็คือเดี๋ยว NN จะเขียนรอบที่ 47 โอเค 47 นะคะ สูตรนี้ก็คือเราจะเอาหลักร้อยนะคะ มาบวกกับหลัก10บนนะคะร้อยบนบวก10บนนะคะ ได้เท่าไหร่เอาไปนับ 6 ตัวนะคะ ถ้าเกิดมาเลข 2 หลักเอาหลักสุดท้ายไปนับนะคะเพื่อนๆ โอเค รอบแรกนะคะ รอบแรก เราจะเอาหลักร้อยนะคะ ก็คือเลข 5 นะคะ เลข 5 5 5 บวกกับ 2 นะคะ เอ้ย 5 บวกกับ 3 เท่ากับ 8 นะคะ เราก็จะนับเลย 8 9 0 1 2 และก็ 3 นะคะ 6 ตัวนะคะ ผลนะคะรอบที่ 48 นะคะ ผลมา 421 นะคะ ล่าง 03 นะคะ 421 ล่าง 03 นะ โอเค รอบนี้เลข 1 10 บนนะคะ 10 บนจะเป็นเลข 1 นะคะ 10 บน เข้านะคะ เลข 2 โอเค รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไปเอาเลข 2 นะคะ เอ้ย 4 บวกกับ 2 นะคะ 4 บวก 2 เท่ากับ 6 นะคะ ก็นับไปเลย 6 7 8 9 0 และก็ 1 นะคะ ผลรอบที่ 49 นะคะ มา 001 ค่ะ ล่าง 82 นะคะ โอเค รอบนี้เลข 0 เข้านะคะ รอบถัดไปค่ะ รอบถัดไปเอา 0 นะคะ 0 บวก 0 ก็เท่ากับ 0 เหมือนเดิมนะคะ 0 บวก 0 เท่ากับ 0 ก็จะเป็น 0 1 2 3 4 และก็ 5 นะคะ ผลรอบที่ 50 ค่ะ 5 6 9 ค่ะ ล่าง 7 7 โอเค รอบนี้หลุดนะคะ รอบนี้หลุดเป็นรอบแรกนะ หลุดเป็นรอบแรกนะคะ เข้าไป2รอบแรกแล้วก็หลุดมารอบที่3นะคะ รอบถัดไปค่ะ5บวก6เท่ากับ11นะคะ เอาหลัก หน่วยมานับก็คือเลข1นะคะ1 2 3 4 5และก็6นะคะ ผลรอบที่51ค่ะ0 8 6นะคะ ล่าง2 2โอเครอบนี้หลุดอีกแล้วนะคะเพื่อนหลุดอีกแล้วนะคะหลุดไป2รอบติดนะคะเดี๋ยวมาดูรอบถัดไปนะคะ รอบถัดไป0บวก8นะคะเท่ากับ8ค่ะ8 9 0 1 2และก็3นะคะผลรอบที่52ค่ะ2 2 5ค่ะ ล่าง9 6นะคะ2 2 5ล่าง9 6นะคะรอบนี้ เลข2มานะรอบถัดไปค่ะ2บวก2เท่ากับ4ค่ะ4 5 6 7 8และก็9นะคะผลรอบที่53ค่ะ5 6 2ค่ะ ล่าง2 0นะคะโอเครอบนี้6มานะคะ6มานะรอบถัดไปเลยนะคะ5บวก6เท่ากับ11นะคะ ก็จะนับ1 2 3 4 5และก็6นะคะผลรอบที่54ค่ะ0 5 1นะคะล่าง9 5นะคะโอเค รอบนี้นะคะรอบนี้เลข5มานะ เลข5มานะคะรอบถัดไปค่ะ5บวก0เท่ากับ5เหมือนเดิมนะคะ5 6 7 8 9และก็0นะคะผลรอบที่55ค่ะ4 9 8นะคะ4 9 8ล่าง51นะคะ รอบนี้เลข9เข้านะคะ รอบถัดไปค่ะ รอบถัดไปเอา4บวก9นะคะ4บวก9เท่ากับ13ค่ะเอา3มา3 4 5 6 7และก็8นะคะ3 4 5 6 7 8นะคะ โอเครอบที่56นะคะผลมา702ค่ะ ล่าง92นะคะ702ล่าง92รอบนี้ก็หลุดนะคะ หลุดไป3รอบนะคะเดี๋ยวมาดูรอบถัดไปนะคะ รอบถัดไปค่ะเอา7 7บวกกับ0นะคะเท่ากับ7เนาะ7 8 9 0 1และก็2นะคะผลรอบที่57ค่ะ 704 นะคะ 704 ล่าง 79 ค่ะ 704 ล่าง 79 นะคะ รอบนี้เลข 0 เข้านะคะ รอบถัดไปเลยนะคะ7บวก4นะคะ เท่ากับ 7 เหมือนเดิมค่ะ 7 8 9 0 1 และก็ 2 นะคะ ผลนะคะ ผลรอบที่ 58 มา 826 ค่ะ ล่าง 25 นะคะ 826 ล่าง 25 นะคะ รอบนี้เลข 2 เข้าค่ะ รอบถัดไปค่ะ เอา8บวก2นะคะ เท่ากับ 10 นะคะ เอา 0 มานับ 0 1 2 3 4 และก็ 5 นะคะ ผลรอบที่ 59 ค่ะ 235 นะคะ ล่าง 02 โอเค รอบนี้เลข 3 มานะคะ รอบนี้เลข 3 มานะ ตอนนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ รอบสุดท้ายนะคะ รอบสุดท้ายจะได้กำไรเป็น 1,500 นะ รอบนี้เอา2บวก3เท่ากับ 5 ค่ะ 5 6 7 8 9 และก็ 0 นะคะ ผลรอบที่ 60 ค่ะ 577 ล่าง 10 นะคะ โอเค รอบสุดท้ายนะคะ รอบสุดท้ายเข้านะ เลข 7 มานะคะ เลข 7 มานะคะ ทั้งหมดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 รอบกำไร 1,500 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหลุดแล้วทบนะคะ จะได้กำไรตามเป้าหมายนะ แต่ถ้าเพื่อนๆหลุดแล้วไม่ทบนะคะ จะต้องเล่นต่อไปให้บวกอีก 3 รอบนะคะ ให้บวกอีก 3 รอบนะ ถึงจะได้กำไร 1,500 บาทนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจสูตรนี้นะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ อาจจะใช้ได้ทุกเว็บนะคะ เพื่อนๆก็ลอง test ดูเนาะ แต่ NN test ที่เว็บ tamjaibet นะคะ เพราะว่าสูตรปักเขาเข้าดีนะคะ NN ก็นำมาฝากเพื่อนๆเนาะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มของ NN นะคะ ก็วางเลขตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงตี 2นะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยที่ LINE แอดหวย NN นะคะ หรือว่า LINE แอด SMWin เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ